จะเห็นได้ว่า ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม พร้อมแล้วครับ เอายังครับ ก่อนอื่นเลย สไลด์แรกครับ ทุกท่านพูดพร้อมกันครับ eventpro dot in dot th พูดพร้อมกันครับ ขอบคุณในความมีชีวิตชีวาครับ ห้องนี้ได้ยินไหมครับ โอเค ต่อไปนี้เวลา สิบ นาทีจำนวน สิบ สไลด์ คุณจะได้พบกับ หนึ่งในพิธีกรรายการ eventpro dot in dot th ครับ เชิญพี่ตีครับ เอาอีก ครับ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ และแล้วก็เปลี่ยนครับ นี่ก็คืออะไรครับ อะไรครับ Can I vote no on ขอบคุณ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับ On you ถูกต้องครับ ขอบคุณที่มาเรียนภาษาอังกฤษกับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือเว็บ สองจุดศูนย์ ทุกคนกำลังเข้าใจผิดกับเว็บ สองจุดศูนย์ อยู่ นี่คืออะไรครับ นี่คือความต้องการใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ผมไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า นี่คือความต้องการของคนนี้ใช่ไหมครับ ที่เข้าใจว่า เว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้ ถูกไหมครับ ถ้าผิดรีบบอกนะครับ เดี๋ยวจะหน้าแตกแบบห้องเมื่อกี้ คือผมกลัวครับ แต่คนนี้คือพี่ดิ้ง พี่ดิ้งบอกว่าไม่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 ใช่ไหมครับ ไม่ อันนี้เป็นแผนทางการตลาดชนิดหนึ่ง เพราะว่าหน้าเมื่อกี้ผมไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้คือ ถูกต้องครับ question mark เกิดขึ้นเมื่ออะไรครับ ถูกต้องครับ สงสัยมีคำถามอยากรู้ว่า อีเวนต์ อะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เกิดขึ้นยังไงนั่นเอง มันก็จะเกิดขึ้น ถามว่า ในเมื่อสงสัยเนี่ย search Google พอไหม พอไหมครับ ไม่พอ ทำไมไม่พอครับ ถูกต้อง มันไม่ละฮัลโหล มันไม่ละเอียด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Google ไม่ใช่ คนที่ create content ขึ้นมาถูกไหมครับ แต่เป็นบอทที่ไปดึง content มาแสดงหน้า Google ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ โอ้โห แต่ ตรงกับนี่เลยครับ มันก็คือสิ่งที่ user อยากรู้ก็คือ อีเวนต์เนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ เวลา เท่าใด จึงต้องมีอะไรครับ จึงต้องมี Eventpro เกิดขึ้นถูกไหมครับ ใช่ครับ มันลึกซึ้ง มัน มันคือ art ชนิดหนึ่ง ในห้องอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่า ไม่บ้าครับ พูดจริงครับ พี่ดิ้งทำมาเพื่อให้ผมที่จะสื่ออย่างนี้ นี่คือนาฬิกา ใน Google ไม่สามารถบอกเวลาได้ ถูกไหมครับ ไม่สามารถบอกเวลาล่วงหน้าได้ ต้องมีคนเข้าไปเขียนคอนเทนต์นั้นก่อน บอทถึงจะดึงออกมาแสดงถูกไหมครับ แต่สำหรับ ครับ เปลี่ยนเลยครับ มันหมดนานแล้วครับผมอะกับสไลด์เนี่ย นี่ครับ เมื่อเจอเวลาแล้ว สิ่งที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายคืออะไรครับ ถูกต้องครับ เราก็สามารถรู้เลย วันนี้เวลานี้ มีอะไรเกิดขึ้น ในประเทศไทยมั่ง ถูกไหมครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ของ Eventpro ถูกไหมครับ นี่ เราก็จะเห็นว่า ทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีอีเวนต์เกิดขึ้นมากมาย แต่ ทำไมถึงกล้าบอกว่า Eventpro เนี่ยมีความสามารถมากกว่า Google เดี๋ยวเราจะมาดูในสไลด์ต่อไป ถูกไหมครับ ถูกต้องครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีน เวลากดตรงนี้จะเปลี่ยนครับ แต่นี้ไม่ใช่ อันนี้พี่เขาเขียนมาไว้ที่หน้าจอ อันนี้ผมรู้ ครับ ลองกด อ่ะเป็นไงครับ ทัชสกรีนของจริง นี่ครับ เหตุผลที่ Eventpro เกิดมาคือ เราสามารถ search อะไรก็ได้ เกี่ยวกับอะไรก็ได้ขึ้นมา แล้ว อีเวนต์ใน อีเวนต์ต่างๆใน Eventpro เนี่ย ก็จะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น อะไรครับ อ่านว่าอะไรครับ ถูกต้องครับ พอเรา search ว่า Honda ไป ช่วงเวลาเท่านี้เท่านี้ ก็จะมี อีเวนต์ของ Honda ขึ้นมาถูกไหมครับ ถูกครับ ครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ คนพูดก็กลัวอยู่ครับ โอเค เมื่อ search ขึ้นมาแล้วเนี่ย พอมันมาโผล่ด้านนี้แล้ว ทุกคนก็จะสามารถรู้ได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ ที่สำคัญกว่านั้น คุณก็สามารถเป็นคนที่จะไป bookmark อีเวนต์ต่างๆ ไว้ในเว็บนี้ได้เช่นกัน โดยที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอแอดมินเข้าไป bookmark ครับ ครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของ ห้า ช่องทีวีออนไลน์ใน Eventpro นะครับ จะสังเกตว่าคนนี้จะหน้าตาคุ้นๆครับ คนนี้ครับ นี่ครับ คนนี้เองครับ และสังเกตว่าคนที่ popular และ hot ที่สุดคือคนนี้ครับ คือผมเองครับ คือผมเองครับ นี่ครับ ก็จะแบ่งด้วยกันเป็น ห้า ช่อง ก็จะเป็นช่องของพี่ดิงนะครับ เป็นอะไรครับ อีเวนต์ดังน่าสนใจ ช่องนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับอีเวนต์ดังน่าสนใจทั้งหมดในรอบเดือนนะครับ ส่วนนี่ครับ น่ารักใช่ไหมครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อฟ้าใช่ไหมครับ ไม่มีครับ อยากได้เหมือนกัน <laughs> นี่เป็นเกี่ยวกับกินเที่ยวช็อป ก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับกินเที่ยวช็อปนะครับสำหรับสำหรับ Eventpro ส่วนของพี่ตีก็จะเป็นบันเทิง ของผมก็จะเป็น Skill Up on the Beat ส่วน ส่วน ส่วนอันสุดท้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือให้เขาหน่อยครับ ส่วนนี้ก็คือช่อง Special ก็จะมี guest คนสำคัญมาออกมาสัมภาษณ์นะครับ ก็ครับ นี่คือการโปรโมทนะครับ การทำ marketing อย่างหนึ่ง เราก็จะโปรโมทด้วยกันสองทาง คืออะไรครับ ขอเสียงหน่อยครับ ถูกต้องครับ อะไรครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นี่ครับ online media เราก็จะมีช่องทางของ Facebook Twitter อันนี้คืออะไรครับ รู้จักกันไหมครับ อ่า ถูกต้องครับ อับดุล นี่อะไรครับ อ๋อ อ่านว่าอะไรครับ ถูกต้องครับ เราก็จะมี Software as a Service ก็คือนี่อะไรครับ ถูกต้องครับ ก็จะมีโพลอ่านได้ตามนี้เลยครับ อ่านเอา อันนี้ โปรแกรมการวางแผนและจัดการอีเวนต์ เรียกง่ายว่า Plan of the Event on the Beach นั่นเอง เป็นศัพท์ขั้นเทพ ไม่รู้ครับ <laughs> มันเพราะครับชอบ อันนี้ก็คือโปรแกรม การรับลงทะเบียนแบบออนไลน์ หรือเรียกสั้นๆว่า Regis อะไรครับ ออนไลน์ครับ ถูกต้องครับ
อะไรครับเพราะผมอ่านไม่ออกนั่นเอง
<laughs> ถูกต้องครับ สุดท้าย โอ้โห
Thank you.
Thank you อ๋อ thank you thank you อันนี้ไม่ใช่แทงนก <laughs> ไม่ใช่ ก็คือ Event Pro เนี่ย ก็จะ ตรงใจของ User ที่เข้ามาใช้กับ Event Pro เหมือนเดิมครับ เหมือน openhat dot tv <laughs> ใช่ครับ
ยังจะโฆษณาอีก
และ นี่ครับ คืออะไรครับ ถูกครับ at I am Event Pro แอดไปครับ แอดไปครับ อ๋อ follow ไปครับ แล้วคุณจะ ได้รับข่าวสารอีเวนต์ใหม่ๆ แปลกๆ มันๆ เข้ามานะครับ สุดท้ายนี้ ใครมีงานจ้างผมด้วยนะครับ
มาขายตัวกันตรงนี้
โอเคครับ ขอบคุณ พระ สามคำถามครับ เอ้ยสามนาทีครับ ครับ
ไม่จริงๆไม่เชิงคำถามว่าผมเป็นผู้ใช้เว็บนี้อยู่ แต่ว่าจะฝากเรียน
ครับ
Developer ไปเพิ่มเติมนิดนึงอะครับคือ
ได้ครับ
ปกติเวลาเราผมเจออีเวนต์ต่างๆเนี่ยแล้วผมเป็นคนใช้ตัวพวก Google Calendar หรือ Outlook Calendar ครับ
ครับ
ซึ่งผมมีปัญหาคือต้องเอาไปพิมพ์เอง มันจริงๆกดจริงๆมันน่าจะกดแล้วก็ไป add ใน Calendar ของผมเองได้เลย
อ๋อ
น่าจะเป็นวิธีนะ
ครับ
ฝากไปหน่อย
พี่ตีฝากไปด้วยครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร มีพี่ตีอยู่ครับ ไม่ต้องกลัว คำถามต่อไปครับ ใครถามบ้างครับ อันนี้ไม่มีเสื้อแจกครับ มีแต่ คำตอบให้ครับ ไม่ต้องแย่งกันครับ ไม่ต้องแย่งกันครับ
เมื่อกี้ด้านหน้าเมื่อกี้
โปรไม่ย่อมาจากอะไรครับ Professional on the Beach ครับ ต่อไปคำนี้จะกินใจทุกคนวัยรุ่น ครับ Open Hat The เอ้ย Open Hat dot T V on the beach ครับ สุดยอด
จะมาขาย
<laughs> อ่ะครับ คำถามต่อไปครับ ยังไม่หมดใช้เวลาให้คุ้มครับ
Service ฟรีหมดปะครับข้างใน
ฟรีทุกอย่างครับ แต่พี่จะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าทางเหลือก็ Open Hat ครับ
เราน่าจะสมัครเป็นสมาชิกแล้วพอมีอีเวนต์อะไรเนี่ยส่งให้สมาชิกได้ไหม
ได้ครับ
อีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ไม่ต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสมัครเป็นสมาชิกกับเว็บของคุณแล้วพอมีอะไร
อ๋อมีมี
อ๋อ มีครับมีครับ
แล้ว
มีครับ
ส่งมาทุกเดือนทุกเดือน
หาเงินจากไหน อันเนี้ยสิ่งที่ผมอยากรู้ครับ สิ่งที่ผมอยากรู้ครับ
ไม่รู้ครับ
พี่รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไงครับ
อีเวนต์ลงฟรีใช่ไหมครับอีเวนต์ลงฟรีใช่ไหม
ลงฟรีไหมครับ ฟรีครับ แล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งครับ อนาคตจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ จ่ายตังค์อ่ะ ในอีเวนต์นะครับ สมมุติว่า
ช็อป
เหมือนจองตั๋วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เหมือนสมมุติว่ามีอีเวนต์อะไรที่เก็บตังค์เนี่ย ก็สามารถมาจ่ายผ่าน Eventpro ได้เลย
Ticketmaster ไทยไทย Ticketmaster
ใช่ครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจจ่ายตังค์แบบนี้ โอนตังค์มาให้น้องแอร์ครับ น้องแอร์จ่ายให้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนก็ยังก็ยังไม่มีโมเดล
<laughs>
อ่า
อ๋อ คือ
เป็นจะมีที่ให้โปรโมทอ่าอีเวนต์ของตัวเองบนหน้าเว็บ จะให้ขึ้นหน้าแรกอะครับ
ก็ซื้อ point
ถ้าใคร bid เยอะก็จะขึ้นอันดับ
มันจะมี point
ต้นตลอด
ถูกต้องครับ ถูกต้องที่สุดครับ คุณเป็นคนที่
ลองใช้กับ ThinkCamp แล้วครับมา
ใช่ครับ
ได้ผลไหมครับ
นี่ครับ ThinkCamp ไงครับ ที่ทุกท่านมากันลงทะเบียนผ่าน eventpro dot in dot th กันนะครับ
เดี๋ยวก่อนที่ใช้กับ ThinkCamp มีปัญหา ad ครับ พอดีกับช่องพอดีครับอ่ามันก็เลยยังไม่เห็นผลเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอีเวนต์ยังน้อยอยู่
อ่าฮะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอมีคนมา ad เยอะ
ใช่ครับ ขอฝากตรงนี้เลยนะครับ ติดตามช่อง ไอ สาม และ ไอ สี่ ครับ ใน eventpro dot in dot th ครับ
และอย่าลืม Open Hat แบบนี้อีก
ขอบคุณครับ กำลังจะพูดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ อะไรวะ เดี๋ยว ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไป bookmark ใน eventpro dot in dot th นะครับ เพราะว่าทุกอีเวนต์ของคุณไม่ว่าจะเป็นของคุณเองหรือว่าที่คุณพบมาเนี่ย อาจจะมีเพื่อนๆชาว network เนี่ย อยากไปแต่ว่ายังไม่ทราบอยู่ ก็ไปแชร์กันไปแบ่งกัน
ก็เป็นการ
ฮัลโหล <laughs> ก็เป็นการแชร์อย่างหนึ่งเท่านั้นครับ
สามสี่
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ กระเป๋าใบที่สามครับแอร์ครับ
เฮ้ย ไปที่สอง ถ่ายรูปชัดๆ อย่าเพิ่งครับ ยังไม่ได้เก๊กครับ
โดเรมอนชัดๆเลย